กลุ่มสมาชิกวิสาหกิจชุมชนนกแอ่นตาปีจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ได้ร่วมกันคิดพัฒนารูปแบบการประมูลรังนกวิธีใหม่ ที่เรียกว่าระบบประมูลรังนก บี อี ที หรือระบบประมูลออนไลน์รังนกแห่งแรกของโลก รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
ปัจจุบันประเทศไทยมีอุตสาหกรรมรังนกบ้านที่กำลังเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งขณะนี้มีเกษตรกรชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีกลุ่มหนึ่งกำลังร่วมกันใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมรังนกบ้าน และสร้างโอกาสในการขยายตลาดสู่วงกว้างอีกด้วยค่ะ ผลผลิตรังนกบ้านของประเทศไทยมีปีละราว สองร้อย ตัน ซึ่งรังนกของประเทศไทยก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก และได้รับความนิยมสูง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เนื่องจากสภาพภูมิศาสตร์และภูมิอากาศของประเทศไทย ยังคงด้วยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรในแหล่งผลิต โดยเฉพาะทะเลทางใต้ โดยให้ผลผลิตรังนกเนื้อสีขาว เส้นรังหนาและมีขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคที่ชื่นชอบรังนก ด้วยการซื้อขายรังนกดิบก็มีหลากหลายวิธีการ ตั้งแต่การติดต่อซื้อตรงจากเจ้าของ เรียกกันว่าลานประมูล แต่ด้วยปัจจุบันมีการพัฒนามากยิ่งขึ้น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนกแอ่นตาปี จึงได้ร่วมกันคิดพัฒนารูปแบบการประมูลวิธีใหม่ ที่สามารถนำเสนอข้อมูลค่าคุณภาพรังนก เพื่อใช้ในการตัดสินใจกำหนดราคาซื้อขายผ่านทางไกล หรือเรียกง่ายๆว่าระบบออนไลน์ ซึ่งการซื้อขายจะต้องมีข้อมูลแม่นยำให้แก่ผู้ซื้อ เนื่องจากราคาสินค้ารังนกมีราคาสูง ทางกลุ่มจึงได้นำเทคโนโลยีระบบประมูลรังนก บี อี ที หรือระบบสารสนเทศสำหรับการประมูลรังนกบ้าน ผ่านระบบออนไลน์แห่งแรกของโลก ด้วยเครื่องมือมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสองศูนย์เก้าเก้า อีกทั้งยังมีการใช้ High Vision Camera เพื่อแสดงค่าคุณภาพที่แท้จริงของรังนกมากที่สุด
เราได้พยายามพัฒนาระบบเพื่อการซื้อขายในรูปแบบประมูลนะคะรังนก รูปแบบใหม่อันนี้เราคิดว่าจะทำให้ เกิด ช่องทางและโอกาสใหม่ทางการตลาดนะคะนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจพัฒนาให้เกิดขึ้นค่ะเทคโนโลยีที่ใช้เป็นเทคโนโลยีการนำเสนอภาพนะคะและก็ความชื้นและในส่วนของข้อมูลรายละเอียด การเสนอคุณภาพรังนกนะคะผ่านระบบออนไลน์ค่ะเนื่องจากเรานำเสนอส่วนใหญ่ผ่านสื่อหลักก็คือบนออนไลน์นะคะซึ่งจะมีในเว็บไซต์นะคะเพจต่างๆในชื่อ ลานประมูลรังนก บี ที หรือว่า birdnet bidding dot com นะคะ จุดที่เราพยายามพัฒนานะคะ ที่สามารถทำให้โอกาสในการซื้อขายของรังนกได้มากขึ้น นั่นก็คือว่าเราทำลายข้อจำกัดเดิม เช่นการเดินทางมาดูสินค้าของผู้ซื้อ ปัจจุบันนะคะ ผู้ซื้อสามารถซื้อ รังนกได้ง่ายๆ ไม่ว่าจากที่โรงงานจากที่บ้าน นะคะ แล้วก็ยังสามารถเห็นคุณภาพหรือเห็นสินค้ารังนกเนี่ยได้ชัดเจนมากกว่าการมองด้วยตาเปล่านะคะ ในระบบเราเนี่ยพัฒนาด้วยการมองอาผ่านออนไลน์ ซึ่งเราใช้กล้อง High Vision นะคะ ที่มีคุณภาพสูงเนี่ยสามารถเห็นรายละเอียดของรังนกได้มากกว่าตาเปล่า สามสิบ เท่าค่ะ
ในส่วนของภาคเกษตรกรที่นำรังนกมาขายในระบบประมูลรังนก บี อี ที ก็มาจากในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดใกล้เคียง เช่น นครศรีธรรมราช พัทลุง เป็นต้น อีกทั้งยังรับซื้อรังนกบ้านจากเกษตรกรทั่วประเทศ ผ่านช่องทางขนส่งทางออนไลน์อีกด้วย
คือพี่ว่าอันที่หนึ่งนะ ความทันสมัยเนาะเราก็ไม่ตกยุคเนาะเพราะทุกอย่างมันก็ออนไลน์หมดแล้ว แล้วก็คำว่าออนไลน์เนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยจบเบ็ดเสร็จ เราไม่ต้องวิ่งแล้วอันนี้อยู่ใกล้บ้านด้วยก็เลยก็เลยสะดวก สะดวกนะเรื่องความสะดวกก็เรื่องความทีมงานที่นี่เขาก็โปร่งใสเนาะแล้วก็ในวิธีการหรือกลไกเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออยุติธรรมและของเราก็ไม่เสียหายด้วยถ้าเกิดเราจะแบบเฮ้ยไม่ไม่ happy ราคาเอาของกลับของเราก็ยังไม่ได้เสียหายมาขายรอบต่อไปได้อะไรประมาณนี้ในแง่ของพี่พี่รู้สึกว่าประโยชน์ก็คือว่าเรามีคนซื้อมาดูของเรา จากไหนก็ได้ทั่วโลก ซึ่งเราไม่ต้องไปรู้จักเขาเลยแต่เขาซื้อ แล้วเขาไม่ได้ซื้อแบบ เฮ้ยมากดราคาให้ราคาเราคนเดียวมันเป็นการซื้อในระบบประมูลที่แข่งขันด้วยพี่ก็รู้สึกว่าเออ happy ที่จะขายระบบนี้
อย่างไรก็ตามจะเห็นได้ว่าการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ระบบนี้เข้ามา เพื่ออำนวยความสะดวกทั้งเกษตรกรและผู้ประกอบการที่ต้องการรับซื้อรังนก อันได้แก่ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และอำนวยความสะดวกในการเลือกซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ อีกทั้งยังสามารถขยายโอกาสทางการตลาดได้อย่างกว้างขวางทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น และต่อยอดไปจนถึงการสร้างรายได้ให้กับประเทศในอนาคตต่อไป ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ รัศรินสุทธิอุดมรัตน์ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี